สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีความเคลื่อนไหวจากเมืองคาสเตนาโซทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีโดยทางด้านคาร์โล กูเบลลินีนายกเทศมนตรีเมืองคาสเตนาโซได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับว่าตัวเขาได้ออกประกาศใหม่ห้ามให้ช่างทำผมสระผมให้ลูกค้าซ้ำสองรอบนะครับหากว่าฝ่าฝืนอาจต้องเสียค่าปรับสูงถึง ห้าร้อย ยูโรหรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทโดยจะมีผลบังคับใช้ไปจนถึงเดือนกันยายนซึ่งในหนังสือคู่มืออธิบายการใช้กฎใหม่นี้ว่าการเปิดก๊อกน้ำทิ้งเอาไว้จะทำให้สูญเสียน้ำถึง สิบสาม ลิตรต่อนาทีและการสระผมสองครั้งจะต้องใช้น้ำอย่างน้อย ยี่สิบ ลิตรทางด้านคาร์โล กูเบลินีให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในเมืองคาสเตนาโซมีช่างทำผมประมาณ สิบ คนซึ่งรับลูกค้าหลายร้อยคนต่อวันนั่นหมายความว่าคำสั่งนี้จะทำให้ประหยัดน้ำได้หลายพันลิตรในทุกๆวันและข้อบังคับดังกล่าวได้รับผลตอบรับในเชิงบวกพร้อมกล่าวยืนยันด้วยว่ากฎนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ลิดรอนสิทธิพลเมืองแต่เป็นเพราะสถานการณ์ภัยแล้งที่กำลังรุนแรงอย่างมากที่เกิดขึ้นจริงทั้งนี้ในเมืองเอมิเลียโรมันยามีน้ำสำรองสำหรับพื้นที่เพาะปลูกเพียงพอไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เท่านั้นจากนั้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปสิ่งต่างๆอาจเลวร้ายลงอย่างมากและในพื้นที่เขตเอมิเลียโรมันยาได้ประกาศฉุกเฉินด้านภัยแล้งไปแล้วเมื่อต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้แล้วหลายเมืองในอิตาลีได้กำหนดมาตรการลดการใช้น้ำเช่นกันจากเหตุภัยแล้งที่กินเวลานานเนื่องจากว่าน้ำฝนและหิมะที่ไหลลงมาสู่แม่น้ำโปซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดของอิตาลีนั้นมีปริมาณที่น้อยกว่าปกติถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านแคว้นลอมบาร์เดียทางตอนเหนือก็ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในขณะที่เมืองมิลานได้ปิดน้ำพุสาธารณะประมาณครึ่งหนึ่งรวมถึงประกาศลดการใช้เครื่องปรับอากาศหลังจากที่บางส่วนต้องประสบปัญหาเรื่องของไฟฟ้าดับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้แล้วทางด้านฟราซิโอ คูซิโอหัวหน้าแผนกคุ้มครองพลเรือนของอิตาลีคาดการณ์ว่าอาจมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพิ่มเติมในที่อื่นๆควบคู่ไปกับการประกาศจัดสรรแบ่งปันน้ำในช่วงตอนกลางวันในขณะที่การจำกัดการใช้น้ำในตอนกลางคืนนั้นได้บังคับใช้แล้วในบางส่วนของภาคเหนือเชื่อว่าภัยแล้งจะทำให้ต้นทุนการเกษตรของอิตาลีเพิ่มขึ้นถึง สามพัน ล้านยูโรหรือว่าประมาณ หนึ่งแส หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ นอกจากที่อิตาลีนั้นเจอเรื่องของภาวะการขาดแคลนพลังงานแล้ว ล่าสุดนั้นการขาดแคลนน้ำก็กำลังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่หลายเมือง นี่แหละครับกระทบแม้แต่ประชาชนคนทั่วไปที่จะสระผมโดยเฉพาะการไปใช้บริการในร้านเสริมสวยนั้นเนี่ยครับสระผมได้แค่รอบเดียวนะครับ ห้ามสระผมสองรอบ ถ้าสระสองรอบนั้นจะต้องเสียค่าปรับสูงถึง ห้าร้อย ยูโร ตีเป็นเงินไทยเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท นี่แหละครับ นี่เป็นปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่ตอนนี้ประเทศในยุโรปนั้นกำลังพบเจอก็คือเรื่องของภัยแล้งครับ